วิธีซื้อของใน eShop ในอเมริกาแบบไม่เสียภาษีเพิ่ม กดเข้ามาที่ eShop กดที่ตัวเองมุมขวาบน เสร็จแล้วเลื่อนลงมา กดแก้ไขที่อยู่ของตัวเองในบัญชี 90001 คือมันใส่ได้หลายอย่าง แต่ว่าอันนี้จำง่ายสุด เท่านี้ก็จะได้ซื้อเกมแบบไม่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วครับ สนใจซื้อบัตร Nintendo eShop และบัตรเติมเกมอื่น ๆ ได้ที่
Digital Kiosk.
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามเรา และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ